สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะพามาดูแมงหรือว่าแมลงที่มารบกวนยอดพริกนะคะ พริกที่เอามาให้ดูนี้ถ้าสังเกตดีๆนะใบของเขาก็จะเป็นหยิกๆนะคะเนี่ย เป็นไม่ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะคะเนี่ย มีทั้งหมดหกต้นก็เป็นทุกต้นเลยนะคะ ช่วงแรกย่าไม่ได้ดู แต่พอเรามาดูใกล้ๆเขาจะมีแมลงนะคะ มีแมลงเข้ามาเกาะอยู่นะมาเกาะอยู่บริเวณยอดนะเท่าที่สังเกตดูแมลงพวกนี้นี่จะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณยอด ก็จะทำให้ยอดพริกนี่หยิกงอแล้วก็กุดไปนะไม่เจริญเติบโตต่อนะคะเนี่ยอันนี้ย่าเอามาให้ดูกันชัดๆนะคะ นอกจากพวกเชื้อราแล้วนะคะ ใบโรคใบเหลืองพวกนี้แล้วนี่พริกนี่ก็ยังมีแมลงอีกนะคะ ที่มารบกวนสำหรับจะดูดน้ำเลี้ยงจากยอดนะ อย่างที่ย่าปลูกไว้นี่ก็จะเป็นแมลงนะคะ เอามาดูดกินน้ำเลี้ยงของเขาเนี่ย ตัวนี้คือลักษณะของตัวแมลง จะเป็นตัวขนาดเล็กนะ แข็งลำตัวแข็งปีกจะอ่อนๆนะ เวลาเราเอามือจับหรือว่ามาบี้นี่เขาก็จะมีกลิ่นฉุนๆคล้ายๆตัวมวนนะคะ เนี่ย เวลามันขึ้นมาดูดน้ำเลี้ยงยอดนี่มันก็จะขึ้นมาเต็มหมดเลยนะ ถ้าเราไปใกล้หรือว่าเราไปสัมผัสต้นพริกนิดเดียวนะ มันก็จะไต่ลงไปข้างล่างนะคะ หรือว่าบินไปอยู่ที่อื่น พอเราไปหายไปแล้วนานๆ มันก็จะกลับขึ้นมาใหม่ ส่วนตัวนี้อยู่ปลายยอดพริกเนี่ยจะเป็นตัวมวลสีน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวนี้นี่จะมาออกลูกใส่กิ่งนะ แล้วก็จะดูดน้ำเลี้ยงที่กิ่ง แต่ตัวนี้นี่เยอะที่สุดนะคะ ไอตัวเล็กๆสีน้ำตาลเนี่ย เนี่ยจะมีเยอะที่สุดเท่าที่ดูนะคะ แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พริกหยิกงอ อันนี้คือตัวอ่อนของพวกตัวมวลนะคะ นี่ตัวมวลสีน้ำตาลที่ย่าเอาให้ดู ถ้าเขามาเกาะที่กิ่งของต้นพริกแล้วนี่ มันก็จะดูดเอาน้ำเลี้ยงจากกิ่ง กิ่งก็จะค่อยๆแห้งนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นสีน้ำตาล ต่อไปก็จะกลายเป็นสีดำแล้วก็แห้งนะสำหรับมวลตัวนี้นี่มันจะมาดูดกินนะ อันนี้ก็คนที่ปลูกพริกก็ระมัดระวังนะคะ ย่าเอามาให้ชมสำหรับสวนย่ายิ่งมีฝนอย่างนี้ยิ่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ อันนี้ย่าไม่ได้พ่นนะ เนี่ยต้นพริกก็จะมีสภาพใบเป็นแบบนี้นะคะ คือจะไม่ต่อไม่ต่อยอดไม่ติดดอกต่อ ใบก็จะหยิกแล้วก็จะ แคะแกรนนะคะ เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ อันนี้ย่าก็เอามาให้ดูแล้วก็มาเตือนภัยกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ